สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกพีช Channel นะคะ วันนี้พีชอยู่ที่หมู่บ้านละว้าหรือว่าละเวือกนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมาเป็นสาวละว้าหนึ่งวันนะคะ มาพักกันที่หมู่บ้านละอูบค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เจอกับเจ้าของโฮมสเตย์นะคะ ก็คือกำธรโฮมสเตย์เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่นี่คุณแม่เขาบอกว่าเลี้ยงอาหารสองมื้อนะคะ แล้วก็อาหารที่สำคัญที่สุดก็คือ
โต๊ะสะเบือก
โต๊ะสะเบือกนะคะ จะใช้เป็นเนื้อไก่ก็ได้หรือว่า
เนื้อไก่ก็ได้หมูก็ได้หรือว่า
หมูก็ได้นะคะ โต๊ะสะเบือกแปลว่า
โต๊ะสะเบือกเวลายำยำ
ยำ ยำเนื้อประมาณนี้นะแม่เนาะ
ยำเนื้อประมาณนั้นอะ
อ่ะส้มอะไรนะแม่แม่กินข้าวนี่
สมสมเอา
ส้มเอา
สมเอาปอนโต๊ะสะเบือก
ส้มเอาปอนโต๊ะสะเบือกนะคะ ก็หมายถึงว่ากินข้าวกับโต๊ะสะเบือกเนาะเขาบอกว่าถ้ามาถึงบ้านละอุบแล้วไม่ได้กินโต๊ะสะเบือกแสดงว่ามาไม่ถึงนะคะ ตอนนี้เขาก็เปิดรับนักท่องเที่ยวเช่นเคยแล้วเพราะว่าสถานการณ์เบาบางลงแล้วเนาะก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนเดิมนะคุณแม่
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ฉีดเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณแม่เขาก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวมาโดยตลอดกี่ปีแล้วคะคุณแม่ที่เปิดมา
สองปีค่ะ
สองปีคึกคักไหมคะ
ก็คือคักอยู่
คึกคักอยู่นะคะ
ถ้าถ้าโควิดไม่มีคงคึกคักมาก
เนาะหนูก็ว่าก็คือห่างหายไปประมาณปีนึงเลยมั้งคุณแม่เนาะ
แต่ ค่ะปีหนึ่งปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ คือคุณแม่เขาต้อนรับดีมากๆ แล้วก็ทำกับข้าวเลี้ยงสองมื้อด้วยนะ อยากกินโต๊ะสะเบือกมากไปแอบดูมาใน YouTube นะคะ น่ากินมากๆเลย นี่คือเราต้องย่างเสร็จเราไปต้มต่อแล้วคุณแม่
ไปต้มต่อต้มให้สุกต้มให้นานๆหน่อย
อ๋อ แล้วนี่คือย่างไว้เพื่ออะไรคะคุณแม่
เพื่อความหอม
ความหอมอืม
ความหอม ถ้าถ้าย่างแบบนี้กลิ่นมันจะหอมเวลาต้มมันจะหอมนิดหน่อย
อ๋อ มันจะหอม
ถ้า ต้มแบบคนอื่นบางคนเขาก็ไม่ย่างแต่ก็ได้
อืม
แต่ถ้าย่างแบบนี้มันจะรสชาติมันจะหอม
หอมกว่าเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
จะมีกลิ่นหอม
แล้วก็ที่นี่นะคะ
เพราะว่าออกมันแบบนี้ออกมันนิดๆค่ะ
อ๋อ ก็จะมีกลิ่นหอมด้วย และก็ที่นี่นะคะ เขามีอ่ากาแฟแล้วคุณแม่
มีค่ะ
มีกาแฟให้ด้วย คือปลูกเองเหรอคะ
ปลูกเอง
ปลูกเอง แต่ต้องชงเองใช่ไหมแม่
ชงเอง
<laughs> หนูถ้าหนูอยากกินกาแฟต้องชงเองใช่ไหมคุณแม่
เออชงเองได้แล้วแต่
เอาชงเองก็ได้แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ถ้าให้เจ้าของบ้านชงให้ก็ได้ถ้าอยากชงเองลองทำเองก็ได้
ก็ได้ อ๋อ ไปถึงถ้าพรุ่งนี้ต้องพรุ่งนี้เช้านะคุณแม่เนาะเพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนอนไม่หลับนะคะ <laughs> คือเดี๋ยวที่จะให้ดูอ่าห้องพักนะคะ ตอนข้างบน เพราะว่าตอนที่พี่ไปเก็บของนี่คือเห็นวิวแบบทั้งหมู่บ้านเลยอะคุณแม่ เห็นวิวข้างหลังแล้วก็เห็นเป็นภูเขาสลับซับซ้อนกันสวยมากๆนะคะอาตากล้องเริ่มแสบตาแล้วควันเต็มเลย แต่ว่าคืออาครัวเขาเนี่ยสวยมากๆ ก็คล้ายๆก็ไม่แตกต่างจากกะเหรี่ยงมากนะคะแต่มันก็เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวละว้านั่นเอง แต่บ้านคุณแม่เขาสะอาดสะอ้านมาก ถ้ามาพักพี่แนะนำที่นี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้มต่อมาคุณแม่เนาะ
เราต้มเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูการต้มเนาะ
ค่ะ ค่ะนี่แม่เป่าละเจ๋ง อืม
ต้มน้ำให้เดือดแล้วค่อยใส่
แล้วก็ค่อยใส่เนื้อไก่ลงไป
แล้วก็ใส่เนื้อเนื้อหมู
เนื้อหมูอ๋อ
เนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่ก็ได้แล้วแต่ จะเอา
เนื้อไก่นี่เรียกว่าอะไรคะคุณแม่
อะไรนะ
เนื้อไก่นี่เรียกว่าอะไรคะ
ตัวเอ
โตเอ
ตัวเอ
โตเอให้เนื้อหมูเหรอคะ
เนื้อหมูตัวเล็ก
โตไลโตเอโตไลอ๋อ
ตัวเล็ก ตัวเล็ก เอนี่เรียกว่าเอไอไก่นี่หมูเอ
เอ
หมูนี่เล็ก
ไลค์
<laughs> เขาเรียกว่าตัวเอตัวเล็ก
เหมือนภาษาอังกฤษแหละ ตัวไลค์มีด้วยนะ <laughs> ตัวไลค์
เจอเจ้าของไหม
ตัวเอ อ่ะอันนี้คือแม่เอาไปต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแม่เนาะ
เสร็จแล้วต้มเสร็จแล้วแล้วก็เอา มา
อ๋อต้องมาเลาะเนื้อมันออกอ๋อ
ซอยแบบนี้ เนื้อมันออก
เสร็จแล้วอันนี้คือเครื่องเคียงเหรอคะแม่
ใช่
มีตะไคร้ต้นหอม
ตะไคร้ต้นหอมพริก
อืมใส่พริกใส่เกลือธรรมดา
พริกใส่เกลือธรรมดา
หอมมากเลยแม่ <laughs> ปกติที่นี่เขากินข้าวกันกี่โมงคะแม่ตอนเย็นนะคะ
ตอนเย็น หกเจ็ดโมงประมาณนั้นเจ็ดแปดหกเจ็ดโมง
อืมก็ไม่ใช่กินดึกนะแม่เนาะถึงหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม ถึงทุ่ม
แล้วมันมีธรรมเนียม
ก็ไม่แต่คนเขาบางคนกลับค่ำ
ก็กินข้าวเหมือนกันนะแม่เนาะ
ก็เลย
มีธรรมเนียมเหมือนของกะเหรี่ยงไหมคะแม่แบบว่าถ้าตกกลางคืนมาก็ดื่มน้ำชาอะไรกันยังมีไหมแม่
ก็มี
อ๋อเหมือนกันนะเนาะ
ก็เหมือนกันบางคนบางทีมีญาติพี่น้องมาเที่ยวหา ต้มน้ำ ต้มกาแฟกันกินต้ม
อืม
น้ำชา
นั่งคุยกันอะไรนะแม่เนาะอืม ไม่เคยได้มาเรียนรู้วิถีของชาวละว้าเลยครั้งแรกนะ <laughs> อ๋อแล้วก็ซอยซอยแล้ว
ซอยแบบนี้
เสร็จแล้วก็ยำได้เลยเหรอคะแม่
คอยพยายามได้เลย
อ๋อ จริงๆถ้าสาวละว้านี่ไม่จำเป็นต้องใส่ปลอกแขนกับปลอกขาก็ได้เหรอคะแม่
ได้
ถ้าใส่นี่ใส่เพื่ออะไรคะแม่
ใส่ เต็มยศ
เต็มยศอ๋อเขาเรียกว่า <laughs> เครื่องแต่งกายเต็มยศอย่างนี้นะแม่เนาะค่ะ
เต็มยศ ใส่แบบแม่นี่ยังยังไม่เต็ม
อ๋อใส่สบายๆอยู่บ้านนะเนาะแม่
เวลาแต่งงานงานแต่งงานอะไรต้องใส่เต็มยศต้องใส่กับปกปกแขนปกขา
อ๋อ
สร้อย สร้อยเงินสร้อยอันนี้ถ้ามีเขาใส่กัน
แล้วก็ตุ้มหูอะไรอย่างนี้เนาะแม่เนาะอ๋อค่ะ
ตุ้มหู ตุ้มหูแบบ
พีชก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยพร้อมที่จะกินข้าวเย็นแล้วค่ะ นี่คุณแม่เขาก็ทำโต๊ะสะเบือกนะคะ ที่บอกนี่หอมมากๆเลย นี่ก็คือยำโต๊ะสะเบือกนั่นเองนะคะ ก็เป็น signature ของบ้านละอูบนะคะ แล้วก็จะมีไข่เจียวนะคะ <laughs> มันเป็นกับข้าวตอนเย็นเนาะ แล้วก็จะมีน้ำซุปไก่ให้ด้วย หอมมากๆ ดูแม่ตักข้าวให้กินนะคะ เยอะมากเลย กินให้อิ่มนะคะ บอกให้กินให้อิ่มนะคะ ถ้ามาพักโฮมสเตย์ที่นี่คือจะบอกว่าคุ้มมากนะคะ กับข้าวก็จะเป็นกับข้าวบ้านๆที่อร่อยมากๆด้วยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ก็ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ไปนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดู ชิมอวดตากล้องค่ะ <laughs> อืม ขออีกสักคำ อร่อยมากเลย อืม อร่อยมากๆค่ะ เรียกว่าการนวดเท้าของชาวละวานะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ตกเย็นมานะคะ เราก็มานั่งนวดเท้ากันที่หมู่บ้านละอูบนะคะ จะมีสาวๆชาวละว้าหรือว่าละเวอนวดเท้าให้เรานั่นเองค่ะ เขามีบริการฟรีนะคะที่โฮมสเตย์นะคะ ถ้ามาพักสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ นี่นี่ก็เป็นพ่อหลวงนะคะของหมู่บ้านละอูบนะคะ ที่มาส่งพิษนวดเท้าในวันนี้นะคะ พี่คนที่นวดเท้าให้พีชอยู่เขาก็ติดตามพีชอยู่ในเพจ แล้วก็ใน YouTube ด้วยบอกว่าดีใจนะคะ ปกติเห็นในมือถือวันนี้เห็นตัวจริงแล้วนะคะ พีชก็ดีใจนะคะที่ได้ รับการต้อนรับเป็นอย่างดีได้รับมิตรภาพใหม่ๆ แล้วก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวละว้าแบบเต็มๆสักทีนะคะ รู้สึกว่าบรรยากาศมันดีมากๆนะคะ ฟินมากๆเลยมีเตาไฟอยู่ด้านหลังด้วย คืนนี้ไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ